สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวตู้ลำโพง PWS-15 ของ Proplus นะครับ วันนี้ตอนสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะ unbox ดูเจ้าอุปกรณ์ข้างในว่าในราคาที่ขนาดนี้เนี่ยมันเหมาะสมกับการที่เราจะใช้งานหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะเล่าถึงสเปคมันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทดสอบเสียงให้ฟัง เจ้าตัวสเปค PWS-15 เนี่ยครับเป็นลำโพงขนาด สิบห้า นิ้วนะครับวูฟเฟอร์กลางต่ำ สิบห้า นิ้ว แล้วก็มีอ่าไทเทเนียม driver นะครับทนกำลังวัตต์สูงสุดที่ สามพัน วัตต์ทนกำลังวัตต์แบบต่อเนื่องเนี่ยที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ voice coil ของเจ้าตัววูฟเฟอร์เนี่ยก็มีขนาดถึง สาม นิ้วเลยนะฮะส่วนค่าอิมพีแดนซ์ของตู้เนี่ยอยู่ที่ แปด โอห์มนะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี้ยมี sensitivity อยู่ที่ เก้าสิบแปด ดี บี บวกลบ สาม นะครับ ความถี่ตอบสนองอยู่ที่ สี่สิบห้า เฮิรตซ์โอ้ก็ต่ำนะฮะถือว่าเป็นตู้ full range ได้เลย สี่สิบห้า เฮิรตซ์ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน เฮิรตซ์นะฮะโอ้ก็ครอบคลุมทุกย่านเสียงที่หูคนเราได้ยินเลยนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยมีมุมกระจายสัญญาณทางแนวนอนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศา แนวตั้งอยู่ที่ ห้าสิบห้า องศา ให้ความไกลได้พอสมควร เพราะว่าปากค่อนข้างที่จะแคบทางทางแนวตรงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเพลงกันสักประมาณ สิบห้า วินาทีเพื่อไม่ให้ติดลิขสิทธิ์นะครับ เราก็จะใช้ เดี๋ยวเราจะใช้เจ้าตัวมิกเซอร์ตัวน้อยนี้นะฮะ จากทาง Pro Eurotech ใช้ power เป็นตัวขับนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะขับเป็นแบบตู้ full range เลยก็คือปล่อยเสียงจากเจ้าโทรศัพท์มือถือสัญญาณเสียงเนี่ยไปโดยที่เราไม่ได้ low cut อะไรมันนะครับ เดี๋ยวจะให้ทดสอบว่าพลังเสียงเป็นยังไงบ้าง รับฟังเสียงกันเลยนะครับ โอเค อันนี้เราตั้งให้มันเป็นตู้แบบ full range นะครับ ทีนี้อย่างนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะมาปรับให้มันกลายเป็นตู้กลางแหลมอย่างเดียว แล้วเราก็ low cut ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ในกรณีที่เราซื้อตู้ไปเนี่ย แล้วเรามีตู้ sub อยู่แล้ว แล้วเราก็จะใช้ตู้นี้เป็นตู้กลางแหลมนะครับ โอเค ทีนี้ในเจ้าตัว mix ตัวนี้เนี่ยจะมี processor อยู่นะครับ เดี๋ยวตะกี้เราปรับอยู่ที่ช่อง A นะครับ เดี๋ยวเราจะเลื่อนตัวนี้ให้กลายเป็น low cut แล้วเราจะปรับไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูครับ ลองฟังดูนะครับ อันนี้จะมีแต่เสียงกลางแหลมแล้วนะครับ โอเค เป็นยังไงบ้างครับ เสียงระหว่างตู้ full range เสียงระหว่างตู้เฉพาะกลางแหลมอย่างเดียว หลังจากนี้แล้ว unpack เจ้าตัวนี้ให้ดูว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยข้างในเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง มี network มีดอกแหลมขนาดเท่าไหร่ เป็นวูฟเฟอร์เนี่ย เป็นแบบโครงหล่อหรือโครงปั๊ม ไม้เนี่ยผิวงานก็จะกลายเป็นลองดูนะครับ เป็นผิวระเบิดนะครับ แบบกึ่งด้านกึ่งมันนะครับ แล้วก็มีหูหิ้วอยู่ทางด้านบน ตรงนี้ก็มีหูหิ้ว หูหิ้วอยู่สองฝั่ง โอ้ สะดวกสบายมากครับสำหรับการยก โอเค อุปกรณ์ก็มีให้ครบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะมา unbox เจ้าตัวนี้ Proplus PWS-15 นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่ม
นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตยกลงมาก่อน อ่ะนี่ครับโอเคเสร็จจากเจ้าตัวนี้ สองตัวบนสองตัวนะ ก็ที่เข้ามาเลยครับโอเคนะครับ ไม่ทันด้านหลังนะครับทีนี้ นี่ครับ
ก็จะเป็นปาก สิบห้า แล้วก็ตัวเสียงแหลมนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะดูข้างในเลย
นี่ครับ มาไปไหน โอเคครับผม
แกะดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง อ่า อันนี้ก็จะเป็นโครงปั๊มนะครับ ขนาด สิบห้า นิ้ว แล้วก็โอ้ network ใหญ่อลังการมากนะฮะ ก็จะมี network เป็น network สองทางอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็มี C กัน สองร้อยห้าสิบ องศาอยู่สองตัว แล้วก็มีขดลวด ด้านในเนี่ยใช้ไทเทเนียม สี่สิบสี่ มิลนะครับ ถ้าดูจากข้างในนี้ นี่ อ่า นี่นะ ดูจากข้างในนี้ ก็ด้านในก็ ละ อันนี้เราไม่ต้องแกะให้ดูนะครับ น่าจะเป็น อ่า เท่าที่ดูแล้วก็คือ driver ขนาด สี่สิบสี่ มิลลิเมตร ในส่วนของเจ้าตัว network นะครับ ก็จะใช้ขนาด สี่จุดเจ็ด ไมโครฟาราด หนึ่ง ตัว และ สิบห้า ไมโครฟาราด หนึ่ง ตัว ก็คิดว่าน่าจะเป็นออเดอร์สองปกตินะครับสำหรับ network ก็กับ กับ phase ด้าน driver เหมือนเดิม โอเคครับ ด้วยราคาที่ดีมากๆ แล้วก็ยังให้เจ้าเป็นน็อตแต่ไม่ได้ครบนะครับ เป็นเกลียวละเอียดมาให้ด้วยนะฮะ ก็ง่ายต่อการติดตั้งแล้วก็ติดตั้งให้มันเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใช้เป็นเกลียวปล่อยเนี่ยอาจจะแถวนี้อาจจะรูพุนได้ โอเคครับ หลังจากที่เรา unbox เรียบร้อยแล้ว ทราบแล้วนะครับว่าเจ้าตัว PWS-15 เนี่ยมันมีอะไรบ้างอยู่ข้างใน สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง See First นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง Oasis Music Line นะครับ เราจะเอาสินค้าที่มีอยู่ในร้านเนี่ยมารีวิวให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ